สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะจะมาเช็ดคราบน้ำตาน้องนะคะ โดยใช้ cleansing ตัวนี้นะ ตัวนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะเช็ดให้ดูนะคะ cleansing ของเรา ไม่มีสารกันเสียนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ไม่มีน้ำหอม ไม่มีสี ไม่มีกลิ่นนะคะ ตัวนี้ปลอดภัยนะคะ ไม่มีพาราเบนนะคะ ไม่ทำให้น้องระคายเคืองแสบตานะคะ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูที่ตาน้องเนาะ เห็นไหมเอ่ย เห็นที่ตาไหม ถามว่า cleansing ที่เป็นแบบขวด แบบขวดต่างกับตัวผ้าเช็ดยังไง ตัวผ้าเช็ดเนื่องจากว่าเขามีส่วนผสมหลักเป็นน้ำใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องใส่สารกันเสียแน่นอน อันนี้คือไม่ได้โจมตีใครนะคะ แต่พูดตามหลักความเป็นจริง เพราะถ้าไม่ใส่สารกันเสียมันจะเกิดเชื้อราเนาะ สารทำความสะอาดอย่างเดียวไม่สามารถที่จะยับยั้งเชื้อ พวกเชื้อราอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ของเราก็จะเป็น cleansing แบบนี้นะคะ แล้วก็มีสารสกัด จากคาโมไมล์แล้วก็ทองพันชั่งนะคะ ช่วยลดการระคายเคืองนะคะ ลดการอักเสบ แล้วก็ป้องกันการแพ้นะคะ น้องหมาน้องแมวใช้ได้ทุกสายพันธุ์นะจ๊ะ เดี๋ยวนี้แม่จะมาเช็ดให้ดูนะคะ ดูคราบน้ำตาน้องเนาะ ดูคราบน้ำตานะคะ อันนี้ก็คือไม่ได้ใส่แอปพลิเคชันอะไรทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้น ปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวแม่หาขวดแม่ก่อน อันนี้เป็นขวดเก่าที่ที่บ้านเราใช้อยู่นะคะ เห็นไหม นี่ อันนี้ใช้ไปมันก็จะไม่เหลืองนะ พอใช้ไปมันก็จะเหลืองนะ หยดน้ำยาลงเบาๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เสร็จแล้วก็ จุ่มที่ตาน้องได้เลยแบบนี้นะจ๊ะ สักพักนะคะ แล้วก็ค่อยๆเช็ดออกอย่างนี้นะจ๊ะ ค่อยๆเช็ดออกเบาๆ ถ้าเป็นคราบเหลืองมุมปากอะไรอย่างนี้ใช้ได้หมดเลยนะคะ ใช้ได้หมดเลย นี่ เห็นไหม ออกเยอะมาก ออกง่ายนะคะ ตัวนี้เราใช้ดีมาก แล้วก็อ่อนโยนนะคะ ไม่ระคายเคืองต่อผิว ไม่แสบตาด้วยนะคะ เข้าตาน้องได้ไหม ถามว่าเข้าตาน้องได้ไหม คือโดนเข้าไปก็ไม่แสบอะค่ะ ยังไงมันก็ต้องมีการโดนตาน้องอยู่แล้วนะคะ ไม่กัดผิวไม่มีสารฟอกสีนะคะ น้องที่ขนขาวนะคะ น้องที่ขนขาว แล้วบอกว่า อยากให้ขนขาวเลยมันต้องใช้เวลานะ เพราะว่าของเราอะไม่มีสารฟอกสีใดๆทั้งสิ้นนะ แบบนี้นะจ๊ะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย ขาวแล้ว นี่นะจ๊ะ เห็นไหม นี่ ลองเทียบกับข้างที่ไม่ได้เช็ดนะคะ จะเช็ดแห้งเพิ่มก็ได้ เช็ดแห้งเพิ่มก็ได้ นี่ให้ดูความแตกต่าง เห็นไหม ให้ดูความแตกต่าง หนึ่งแผ่นใช้ได้ทั้งหูแล้วก็ตา ข้างหนึ่งผ่านแล้วนะคะ เช็ดอีกข้างหนึ่งด้วย โอเค เช็ดแบบนี้ได้เลยนะ เช็ดแบบนี้ได้เลย เดี๋ยวจะให้ดูตรงมุมปากเห็นไหมคะ มุมปากตรงนี้ ที่เป็นคราบเนี่ยค่ะ คราบมุมปากก็คือสามารถเช็ดได้ เข้าปากได้ไม่อันตรายนะจ๊ะ ค่อยๆเช็ดแบบเนี้ย เบาๆได้เลยนะ ไม่ต้องออกแรงเยอะ แม่ก็ไม่ได้ออกแรงเยอะนะคะ อันนี้ก็กินนะ เป็นคราบเหลืองตามคางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ได้ คราบพวกนี้บางทีมันเกิดจาก ถ้าเป็นคราบสีเหลืองบางทีมันเกิดจากโปรตีนที่สูงเกินไปนะคะ แล้วร่างกายขับออกมาเนี่ยเห็นไหมสะอาดแล้ว นี่นะจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะ คราบดำที่ปากก็เช็ดได้เลย 1แผ่นนี้คือใช้ได้ทั้งหน้าเลยนะ คุ้มมากนะคะ ปลอดภัยด้วย คุ้มด้วยนะคะ อ่อนโยนด้วยนะจ๊ะ เช็ดไปเลยจ้า เช็ดไปเลยจ้า ก็เช็ดตาด้วย คือถ้าให้ดูก็คือเช็ดไม่แรงนะจ๊ะ เช็ดไม่แรง เช็ดเบาๆ ก็ออกแล้ว ดูสามารถใช้เช็ดได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลยนะจ๊ะ ใช้ได้ทั้งหมาทั้งแมว เช็ดหูได้นะคะ ตัวนี้เช็ดหูได้เช็ดตาได้นะคะ เห็นไหมคะ 1แผ่นแม่ก็ใช้คุ้มเลย ใช้เช็ดทั้งแผ่นเลยนะคะ ตรงไหนเป็นคราบก็คือเช็ดนะคะ ในหูก็เช็ดได้ โอเค เป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะจ๊ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ